เอาไว้
ครับ
แย่แล้ว
มาเบิ่งว่าว เซียนว่าวรุ่นเก่าครับ
แย่แล้ว
พ่อใหญ่กาครับ ว่าหั่นนี่ปล่อยเจิดตำกกไม้ปีกหัก คอหล่อเทิงสอง เทิงบนเทิงล่างเลยครับ ซ่อมปีก เบิ่งปีกว่าวครับ ใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้มือ <laughs> คักแน่ปีกว่าว ส่ำโปรตีนจักหน่อย <laughs> ปีกโพดโพครับ บ่แม่นว่าใหญ่ธรรมดาเนาะ ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่
ใหญ่กว่านี้
ติ ใหญ่กว่านิ้วโป้แหม
เอามีหมอนี่ จับแบบ นิ้วหนึ่งแล้วนะ
สายแข็ง
นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง
ว่าวสายแข็งครับ บ่แม่นแข็งธรรมดานะครับ
ขนาดนี้ไม้โกงลังมันนะ
แถวนี้นี่เขาเจ้าเล่นนี่มีแต่ปีกแข็งๆ นะครับ ปีกอ่อนๆ นี่บ่ขึ้นครับ ลมแฮงเกิน ตาเรากำลังซ่อมปีก ซ่อมแล้วยังไปจวดอีก
ตำรวจแล้วได้ดาบแล้วล่ะ
ครับ จะเบิ่งสนูคันนี่สิแบกคันสนูคันบักใหญ่ๆ นี่ ใส่ละคันสนูว่าหั่น คันสนูว่าไม้คันครับ คันสนูผมแกงเบิ่งมื้อนั้นล่ะ ใบบักใหญ่ๆ ครับ ใบสนูนี่ส่ำไฟแช็ก ใหญ่คักใหญ่แน่ มีแต่แนวใหญ่ๆ ครับ มีแต่รุ่นเก่าเลยครับนี่ มีแต่เซียนว่าว เบิ่งครับ อายุรวมกันนี่เกือบ 300 ปี <laughs> อยู่นี่ มีแต่รุ่นเก่าเลยครับ บ่แม่นธรรมดา แต่พ่อใหญ่เราก็ 70 แล้ว
60 ขึ้น
ครับ
มีผู้เดียวนะบ่ถึง 60
สามคนนี่ ห้าคนอายุรวมกันเกือบ 300 ปีครับ
พนักงานแล่น
อืด
พนักงานแล่นว่าว
หูขึ้นไป
บ่แม่นว่าเว้าดูเลยครับ ปีกมันใหญ่อีหลีครับ
กันไว้
ว่าวกัน ปีก 160 แม่นบ่พ่อ มันคือทรงใหญ่ๆ บ่แม่น 2 เมตรบ่
บ่ถึง
บ่ถึง 2 เมตร เมตร 60 แหละ
วัดวงปีกนี่บ่ 160
บ่ได้วัด
โอ้
วัดยาวสุด
อ๋อ เขาเจ้าบ่ได้วัดคือเฮา
วัดความกว้าง
คือว่าผมวัดนี่ ผมวัดเอาปีก เพิ่นวัดจังซี่ครับ เฮ็ดแล้วเพิ่นจังวัด มันก็เลยเป็น 160 แต่ว่าคันวัดปีก เกือบ 2 เมตรพู้นแล้วนี่
ว่าได้วัดบ่
เพราะว่ามันดวงใหญ่นะครับ
เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดโลด แค่เฮาก็ได้ อันนี้เนี่ย
เบิ่งซ่อมแล้วจังไปเบิ่ง เป็นจังได๋มันสิอยู่บ่
มึงบ่จัก ถ้าปล่อยขึ้นแล้ว เอาเชือกเหยียบไว้ตีนมัน แล้วบ่หาปลาแน่นอน
ไม้ดำคือ
เด้อบัดนี้เด้อ
คือทรงน้อยแท้ล่ะพ่อใหญ่
เก่าแหละ
มันเอามาปาผม มันมาที่เพื่อ
ตั้งแต่ปลายปีกมันก็ส่ำเงาปีกว่าวผม
หางไปยังก่อน
เออ หางไปยังไว้โลด
หางก็ หางนี่ส่ำฝ่ามือครับ ใหญ่ๆ เป๋ๆ ขึ้นไปเป็นตาเบิ่งขนาด
4 นิ้ว
อยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่ มันคือทรงน้อยแท้ไม้ดำ
พอดี พอดี
พอดีบ่
ตัวเก่ามันนำ
บ่อยู่ยามัน
ตัวเก่ามันนำ มันก็นวลเข้าไปหากัน
อ๋อ ครับ ครับ แต่ว่ามันเป็นปลายปีก มันบ่หักดอกมั้งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนจวดครับ อยากฟังพลังเสียงบักใหญ่ๆ ซั่นเด้ สนูคันใหญ่ๆ มันเป็นจั่งใด ผมแกงเบิ่งมื้อนั้น ไปเบิ่งครับ ฟังเสียง ไปฟังพลังเสียง
เสียงไกลๆ โลด
โอ้ย สนูบักใหญ่
จังบ่แซวโลด
สนูคันนี้ เขามาถามขาย 2,500 แล้วบ่ขาย
บ่ขายดอก เพราะว่าคนมานี่หลายปี
เพราะว่าแบบเราไปเฮ็ดวิธีใด ดังขนาดนะครับ แกงเบิ่งมื้อนั้น โอ้ย คักขนาดนะครับ เบิ่งครับ หางส่ำฝ่ามือ สองฝ่ามือครับ ปื๊ด บักใหญ่ ใหญ่คู่แนว ปีกก็ใหญ่ สนูก็ใหญ่ ว่ามันไม้คานคันสนู น้อยอย่างเดียวแต่เชือก เชือก 3 มิลครับ เอ้า มันสิอยู่วะ มันต้องอยู่แล้ว เขาเจ้าต้องแล่นเนาะ
อยู่ เคยปล่อยประจำ
ครับ นี่แหละว่าวอาจารย์เพิ่นนี่แหละ ครับ ไปเบิ่งตอนขึ้นเฮาบัดทีนี้
ให้มันลงเด้อ
โอ้ ผู้แล่นคือผู้น้อยเด้ สิอยู่บ่ล่ะ บ่ใส่ถุงมือบ่หั่น โอ้ย พุ่นม้วนเสือกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ ผมกำลังเห็นม้วนเสือกครับ อยู่กกอยู่คาพุ่น <laughs> ม้วนเสือกม้วนบักใหญ่
ตะกี้ขอรถอีแต๊กได้ดึงลง
โอ้ <laughs> เอาฮอดรถอีแต๊กดึงลง
ตีนมัน เอาตีนมัน
ครับ มันใหญ่แฮงไปสาวลงบ่ได้ดอกนี่
บ่แล้ว เอาลงยามมันลมแฮงเด้ เอาอีแต๊กคอยใส่เกียร์หนึ่ง แต๊ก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 
<laughs>
เอาเสือกมันลง
คันซั่นมาดึงลงธรรมดานี่บ่ได้
เมื่อย ต้องใส่วิทยายุทธ
เฮ้ย บ่ว่าแล้ว มันดึงแฮงนะครับ
ไปไกลมันจังบ่แซว
โอ้ แฮงขนาด ไปไกลๆ ลูกเด้อ พุ่น ไปอยู่ใต้ฮ่มไม้พุ่นไป อย่ามาอยู่ใกล้เด้ หลบดีๆ เด้อ เบิ่งตอนขึ้นครับ ลางคนถามว่าไวๆ แน่ว่าซั่น ข้าแต่เว้าอยู่หั่นละ ลางคนว่า ง่วยเนาะ คนถ่ายคลิปเนาะ คันบ่ปากก็ว่าถ่ายซื่อๆ ก็บ่พากย์ เพิ่นว่า เพราะว่าเฮาเว้าก็ว่าเฮาเว้าดุ โอ้ คนแล่นคือผู้น้อยแท้เนาะ สิดึงว่าวอยู่บ่ หม่องนี้มันจ่อนะครับ มันสั้น ดามปีกแล้วมันสิเป็นจั่งใด ไปบ่ แล่น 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 มันบ่มีหม่องแล่น ครับ ปีกบ่ติงเลยครับ พุ้น ลาวแล่นหาหม่องแล่นอยู่ หม่องหั้น หม่องแล่นมันสั้น บ่ไปครับ มันต้องไล่ลมอยู่ แม่นความลาว ไปปล่อยทางพี้มันจั่งสิแม่น แม่นครับ พ่อใหญ่ลาวใจฮ้ายลูกสมุนนะครับ บ่ได้ใจกูคักลาวว่า คันลาวมีแฮงแล่นลาวก็ไปเองแล้ว ปีกแทบบ่ติงนะครับ ถืกลมบ่ติงเลย เอาไหมครับ เอาอีกรอบ
โอ้ย
แล่นนะ หานเบิดหันมึงหั่นล่ะ แล่น แล่นเบิดหัน
ไปวะ ไป แล่นอีก แล่นอีก บ่ถึงลม
อันนี้ ยาเชือกมาบาดนี่ ติดลม
ไปวะ
ยาเชือกไป
โอ้ย บ่ติดลมง่ายแล้วครับ
กล้าไปเลยสิจับอยู่ดอก
สนูยังบ่ทันได้ลมนะครับ ไปวะ
มันติดในมือแล้วก็ไล่ไป
ติดลมบ่ มันสั่นนะครับหม่องนี้ครับ พื้นที่มันบ่ได้
ได้เรื่อยได้สิเสือกไปทางดีกว่า
มันขึ้นบ่ถึงลมเลยนะครับ
โยกนำ บ่ไล่ลงมานำ โยกนำ บ่ได้ลมเลย นี่บ่ได้ คือบ่ได้ลม
บ่ไปนะครับ
ลมก็หยุดนะ
บ่ถืกบั้งมัน
ลมบ่มี มันก็บ่ขึ้นอยู่ถ้าลม
บัดหว่างหั้นน่ะลมอื่นๆ อยู่เด้ บัดปล่อยว่าวหั่น
บัดปล่อยว่าวขึ้นบ่มีลม
โอ้ย ลมแฮงนะครับ แต่ว่าบัดปล่อยว่าวหั่น ลมหั่นบ่มา โอ้ย บ่ได้เบิ่งจ้อย มันสั้นนะครับ ประมาณ 50 เมตรหนึ่งหม่องนี้ จ่อๆ นะครับ มันติดป่า มันมีหม่องแล่น อ้าว เป็นจั่งใด สิเอาอีกบ่ แล้วพ่อใหญ่เลยจัดการเองเลยครับ บัดนี้นี่ เป็นจั่งใด มันสิได้บ่ครับ มันขึ้นยากนะครับ ว่าวหนัก หนักแฮง เอาเบิ่งอีกจักบาทครับ ปีกแข็งๆ เวลาขึ้นมันสิเป็นจั่งใด ไปบ่ แล่น แล่นเลย ไป ให้มันถึงลมซะก่อนจั่งกระตุก ไปบ่ ให้ว่าวมันติดลมซะก่อนครับ บ่ไปอีกนะครับ โอ้ อยากเห็นก็อยากเห็นตอนมันขึ้นนะ แบบบัดมันอยู่ลม มันเป็นจั่งใดพ่อใหญ่อาการ เบาบ่ เบาหางบ่ ว่าวตัวนี้ ปกติมันขึ้นดีนะครับ คันได้ขึ้นแล้วนี่ก็บ่ลงคือกัน เพราะว่าเห็นลาวปล่อยอยู่ ผู้แล่นก็สิแล่น ผู้มันยังบ่ทันเตรียมตัวอยู่ครับ เอาลองมือจักบาทครับ คนปล่อยก็เมื่อยครับ คนแล่นก็เมื่อย
มันจะมีลมนะ เดี๋ยวก่อนนี่ว่า เอาบ่ เอาตาย เอา เอา เอา
แล่น แล่น ไปบ่ แล่น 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 ผู้แล่นก็บ่มีแฮงแล่นนะครับ เสียงสนูบัดถืกบั้งมันแหมครับ เอา มันสิติดลมบ่ครับ สนูดังดีอีหลีเด้ครับ บ่แม่นว่าเว้าเด้ เอาติดลมจักบาดได้ไหม
แล้วนี่มันขึ้นไปถึงสูงซะก่อนว่าว ขึ้นเต็มที่มันซะก่อนจั่งไล่
ไปบ่ ไปแน่ เริ่มขึ้นสูงขึ้นแล้วเว้ย ถอยหาหม่องแล่นนำเนาะ จักหน่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ ไปแล้วครับ โอ้ย บัดนี้ลงปลายไม้เลยครับ โอ้ย บ่แล้วดอกครับ คนแล่นบ่ท้อ คนปล่อยก็บ่ถอยครับ เอาอีกจักบาท ค่ำก็อย่าหัวมัน จนกว่าภาพสิตัดพู้นแหละครับ ลองมึงอีกจักบาทครับ ว่าวกินลมแฮงนะครับ บ่แม่นว่าเว้าดูเด้ มันต้องลมแฮงๆ นะครับ มันจึงสิอยู่ แต่หว่างเว็นนี่ลมแฮงกว่าเพิ่นสิลองฮะ ว่าวนี่ 5 ปีนะครับ ตัวนี้ หลายปีแล้ว พอเราปล่อยบ่เคยลงจักเทื่อเด้อจ้ะ ลมทางพี้มีแล้ว
โอ้
แล่นอีก แล่น แล่น ไปวะ บ่ไป บ่ไปครับ
บ่ขึ้นดอก
โอ้ย
ลมซ้ำนี่
ฟังเสียงสนูครับ
พอดีลงไปจนมักเสียงสนู โอ้ย สนูอย่าโหด
โอ้ย เสียงสนูครับ
เขาสิบ่ขาว
เดี๋ยวไปหาหม่องบ่มีเสียงเพิ่นบอกกัน
เขาสิบ่ขาวอะล่ะ
โอ้ย ครับผม คุมแล่นเอาจนได้ครับ ฟังเสียงสนูบ่รู้ว่ามันสิเข้ากล้องบ่ครับ เสียงลมมันแฮงนะครับ อุ้ย เสียงสนูคักขนาด ครับผม ต่อกันภาคสอง แล่นเอาจนได้นะครับ วันนะครับ ป๊าด กอเสือก ผมเห็นเป็นกิโลบ่ครับนี่ครับ เสือกกอบักใหญ่ครับ สนูลั่นเบิดคืนครับ แต่นายเราคือใส่เสือกหน่อยเลยบุนี่ เบิ่งครับ ชมพลังเสียงครับ สอดแจ้งครับ บ่าวครับ สนูนี่ดังบ่คือไทบ้านเขาเลยครับ ฟังพลังเสียงครับ ผมบ่เคยได้ยินเสียงสนูแนวนี้เลยครับ เสียงสนูนี่ คันว่าเสียงสนูดังม่วนก็เคยฟังอยู่นะครับ สนูดังม่วนคือเสียงหวาน เสียงเนียนนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่บ่เป็นจั่งซั้นนะครับ เสียงบ่คือไผครับ เสียงออกอุ่งๆ นะครับ แต่ว่ากลับม่วนนะครับ ผมบ่รู้ว่ามันสิเข้ากล้องบ่ครับ เสียงมันออกอุ่งๆ เสียงใหญ่ๆ แต่ว่าพอขึ้นว่าวแล้วดังม่วนขนาดครับ บ่ได้เสียงหวานเจี๊ยบขนาดแบบว่าดังดีนะครับ แต่ว่าผมบ่เคยฟังเสียงสนูแนวนี้จักเทื่อ เสียงอุ่งๆ แต่ว่าคักขนาดครับ บุ้ย จากนี้กับบ้านผมห่างกันประมาณเกือบ 3 กิโลนะครับ ได้ยินทุกคำนะครับ อยู่เฮือน คันได้ขึ้นแล้วบ่มีลงนะครับ ตอนขึ้นนี่ขึ้นยาก เสียงทุ้มๆ บ่ได้ซ้าเด้ครับ เสียงบ่ได้เยินเด้ ออกเต้ยแหน่จักหน่อย ถืกใจอีหลีครับ ดังดีแฮง เสียงตู้ดูดูทุ่มดูทุ่มดูทุ่มดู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  ทุ้มๆ จั่งใดบุ แต่ว่ากลับม่วน บ่เคยฟังเสียงแนวนี้จักเทื่อ กู้บ่ได้เด้ครับนี่ครับ ต้องปล่อยมันลงเองอย่างเดียว ที่จริง 2 เมตรมันก็บ่ได้ใหญ่เด้ครับ แต่ว่าก็จั่งว่าล่ะ ปีกมันแข็งแฮงนะครับ บ่แม่นส่ำใดส่ำหนึ่ง บักใหญ่เลยครับ ใหญ่โพดใหญ่โพ ผมบ่เคยเห็นว่าวปีกใหญ่ปานนี้เทื่อนะครับ เดี๋ยวฟังพลังเสียงจักบาด โอ้ มักขนาดเสียงสนูลาวกังวานขนาดครับ นึกออก นึกแบบว่าเสียงทุ้ม แต่ว่าเสียงกังวานนะครับ มื้อนี้เช้าวันพุธนะครับ ที่ปล่อยวันอังคารนะครับ เมื่อวานนะครับ ขอเสียงบักใหญ่ครับ โอ้ย สอดแจ้งเสย งึดบ่ ลาวบ่ได้ผูกไว้ดีเด้ ลาวผูกไว้ไสวะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ โอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ